สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่า casemiro กองกลางชาวบราซิลวัย สามสิบสาม ปีของสโมสรแมนยูกำลังถูกจับตามองเป็นอย่างหนักเกี่ยวกับอนาคตการค้าแข้งของเขาโดยว่ากันว่าทางสโมสรแมนยูอาจจะไม่เลือกใช้เงื่อนไขในการขยายสัญญาต่อออกไปอีกหนึ่งปีของเขาเพราะดูเหมือนว่าทางฝั่งสโมสรแมนยูนั้นต้องการที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมและก็จะดึงคาร์ลอสบาเลบาเป้าหมายหลักในการเสริมทัพเข้ามาแทนที่เขาอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับ casemiro แล้วมีหลายสโมสรมากๆที่ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นสโมสรอัลฮิลาลและสโมสรอัลนาเซอร์สองทีมดังจากลีกซาอุดิอาระเบียโดยหากเจ้าตัวนั้นเลือกย้ายไปสโมสรอัลนาเซอร์เจ้าตัวนั้นก็จะได้ร่วมงานกับคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้งนอกจากนี้ก็ยังมีสโมสรฟลาเมงโกพาลไมรัสและก็ซาเปาโลทีมเก่าของเจ้าตัวในลีกบราซิลที่จับตาสถานการณ์ของแข้งรายนี้อยู่เช่นกันอย่างไรก็ตามแม้ค่าเหนื่อยจากสโมสรจากซาอุดิอาระเบียจะสูงกว่ามากแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ casemiro อาจจะเลือกปิดฉากเส้นทางการค้าแข้งในลีกบราซิลหากการย้ายทีมครั้งต่อไปเป็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้งของเขาสำหรับผลงานที่ผ่านมาของ casemiro ถือเป็นหนึ่งกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในยุคสมัยของเขาเลยไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกห้าสมัยกับเรอัลมาดริดและติดทีมชาติบราซิลมาแล้วถึงเจ็ดสิบแปดนัดอย่างไรแล้วนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยยังมีการคาดหวังนะครับว่าสโมสรแมนยูอาจจะปล่อยตัว casemiro ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมก็ได้เพื่อที่จะดึงคาร์ลอสบาเลบาเข้ามาสู่ทีมในตลาดหน้าหนาวนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากจอร์จนิโคล่าและก็ทีมทอนะครับที่ออกมารายงานตรงกันแจ้งให้ทุกคนรับทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากทีมทอนะครับที่ออกมารายงานว่า รูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนยูอาจจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อยหนึ่งรายสำหรับเกมดาร์บี้แมตช์แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในวันอาทิตย์นี้ซึ่งฤดูกาลนี้สโมสรแมนยูนั้นเริ่มต้นได้ไม่ดีนักเช่นเดียวกับแมนซิตี้ที่เพิ่งแพ้ติดต่อกันให้กับสเปอร์และก็ไบรตันก่อนพักเบรกทีมชาติทำให้บรรยากาศก่อนเกมใหญ่เนี่ยเต็มไปด้วยแรงกดดันทั้งสองฝ่ายอย่างไรก็ตามชัยชนะในเกมนี้อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับทั้งสองทีมก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้สื่อข่าวอย่างลอรี่วิทเวลยังได้ออกมารายงานเพิ่มเติมว่า เกมนี้อาจจะเป็นโอกาสสำคัญของเบนจามินเชสโกโดยเฉพาะเมื่อเมสันเมาส์และมาซุดกุนย่ายังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บนอกจากนี้เจ้าตัวเนี่ยยังเพิ่งลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีในเกมกับทีมชาติสโลวเนียซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความฟิตที่พร้อมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็ ซ็นต์ ทั้งนี้นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยยังตั้งข้อสังเกตว่าหากรูเบน อโมริมยังเลือกไม่ส่งเบนจามินเชสโก้ลงเป็นตัวจริงในเกมใหญ่เช่นนี้อาจจะมีปัญหาที่ลึกกว่าด้านความฟิตไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษหรือความสัมพันธ์ในแนวรุกกับเพื่อนร่วมทีมว่ากันว่าเขาเป็นนักเตะที่สโมสรนั้นลงทุนไปมากและแทบจะต้องเสียสละล้านทุนเพื่อให้ได้ตัวเข้ามาดังนั้นถ้าเกิดไม่ให้เขาลงเล่นเกมในดาร์บี้เกมใหญ่แบบนี้ก็อาจจะต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่ามีปัญหาอะไรอยู่นะในเบื้องหลังสำหรับเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้วันอาทิตย์นี้จึงไม่เพียงเป็นศักดิ์ศรีของทีมสองเมืองอย่างแมนเชสเตอร์แต่ยังรวมถึงการตัดสินใจของรูเบน อโมริมว่าจะมอบโอกาสให้กองหน้าค่าตัวแพงอย่างเชสโก้ได้ไปสู่ตัวเองด้วยหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่ารูเบน อโมริมนั้นได้ย้ำชัดเจนในการประชุมทุกครั้งกับผู้บริหารสโมสรถึงความเป็นไปได้ที่จะต้องเสริมความเข้มข้นในแดนกลางและหนึ่งในนักเตะที่เขาเชื่อว่าจะตอบโจทย์ได้นั่นก็คือคาร์ลอส บาเลบามิดฟิลด์จากไบรตัน ซึ่งว่ากันว่าตลาดซื้อขายที่ผ่านมาสโมสรแมนยูนั้นพยายามเจรจาคว้าตัวบาเลบ้ามาแล้วแต่ทางไบรตันเองก็ยืนยันหนักแน่นว่าไม่พร้อมปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดตะกี้นะครับซึ่งทำให้สโมสรแมนยูนั้นต้องพลาดตัวบาเลบ้าไปก่อนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับว่ากันว่าสโมสรแมนยูเองก็มีแผนที่จะกลับมาล่าตัวบาเลบ้าอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก โดยมีทั้งตลาดเดือนมกราคมและก็ช่วงซัมเมอร์เป็นทางเลือกทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรด้วยโดยว่ากันว่ารูเบน อโมริมนั้นให้ความสำคัญกับตำแหน่งกองกลางตัวรับและบาเลบ้าคือเป้าหมายหลักที่อยู่ในลิสต์เสริมทัพอย่างแน่นอนว่ากันว่าทางสโมสรไบรตันนั้นอาจจะเอาค่าตัวของไกลเซโดเป็นมาตรฐานในการที่จะปล่อยตัวคาร์ลอส บาเลบ้าออกจากทีมซึ่งอาจจะอยู่อยู่ที่มูลค่าประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์และถ้าเกิดว่าแมนยูยื่นข้อเสนอต่ำกว่านั้นทางไบรตันก็อาจจะไม่ขายออกก็ได้อย่างไรก็ตามหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะทำลายสถิติค่าตัวสูงสุดของสโมสรแมนยูที่เคยจ่ายไป แปดสิบเก้าจุดสาม ล้านปอนด์ในการซื้อพอล ป็อกบาเมื่อปี สองพันยี่สิบหก มา แม้ว่าจะเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ของสโมสรแมนยูแต่บอร์ดบริหารแมนยูนั้นเชื่อว่าบาเลบ้าเนี่ยก็คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ทีมกลับมามีโครงสร้างแดนกลางที่แข็งแกร่งและตอบสนองต่อความต้องการของกุนซืออย่างรูเบน อโมริมที่ต้องการวางรากฐานการสร้างทีมใหม่ในระยะยาวซึ่งท้ายท้ายสุดแล้วดีลนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสโมสรแมนยูและสโมสรไบรตันจะเจรจากันออกมาในหน้าไหนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากทีมทอนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูภายใต้การคุมทีมของอัมโมริมกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังเพื่อเสริมแดนกลางในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยตำแหน่งหมายเลขแปดถูกมองว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของการยกระดับทีม ซึ่งว่ากันว่ารูเบน อัมโมริมนั้นต้องการนักเตะที่มีความไดนามิกมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถควบคุมเกมในแดนกลางได้เพื่อทำให้โครงสร้างของแมนยูนั้นแข็งแกร่งและก็มีมิติในหลากหลายมากขึ้น หนึ่งในเป้าหมายสำคัญก็คืออดัมวอลตันกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของคริสตัลพาเลซที่มีจุดเด่นด้านวิสัยทัศน์และการจ่ายบอลที่เฉียบคมอย่างไรก็ตามทางพาเลซนั้นก็ยืนยันว่าจะไม่ปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกในช่วงกลางฤดูกาลเว้นแต่ว่าแมนยูนั้นจะยอมจ่ายค่าตัวมหาศาลซึ่งนั่นอาจจะบีบให้สโมสรแมนยูต้องปล่อยผู้เล่นบางรายออกจากทีมไปก่อนนอกจากนี้ทางสโมสรแมนยูเองก็ยังจับตามองคาร์ลอส ปาเลบามิดฟิลด์ชาวแคเมรูนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของไบรตันที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแม้สโมสรแมนยูจะเคยถูกปฏิเสธในข้อเสนอไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็มีรายงานว่าสโมสรนั้นพร้อมกลับมาเจรจาอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนี้เพื่อปูทางไปสู่การเซ็นสัญญาเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบหก อีกหนึ่งในชื่อที่สร้างความน่าสนใจนั่นก็คือรูเบน เนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบแปด ปีของอัลฮิลาลที่กำลังพิจารณากลับมาเล่นฟุตบอลยุโรปอีกครั้งหลังจากสัญญาใกล้จะสิ้นสุดกับสโมสรต้นสังกัดซึ่งความเป็นผู้นำและก็ประสบการณ์ของเขาในพรีเมียร์ลีกอาจจะช่วยให้สโมสรแมนยูนั้นมีขุมกำลังดาวรุ่งแล้วก็อาจจะมีนักเตะที่เข้ากับสไตล์ของอาโมริมได้อย่างลงตัวนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรเวสต์แฮมเคยพิจารณาอย่างจริงจังที่จะดึงตัวอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูแมนยูไปร่วมทีมเพื่อแก้ปัญหาในตำแหน่งผู้รักษาประตูแต่อย่างไรก็ตามเดวิดซันลิเวนประธานสโมสรของเวสต์แฮมตัดสินใจไม่เดินหน้าต่อหลังจากได้เห็นฟอร์มของโอนาน่าโดยเฉพาะการทำผิดพลาดถึงสองครั้งในเกมพบกับกริมบี้ซึ่งทำให้บอร์ดบริหารของเวสต์แฮมนั้นมองว่ายังไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงลงทุนโดยการตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าสโมสรเวสต์แฮมนั้นต้องการความมั่นใจสูงสุดจากผู้รักษาประตูที่จะเข้ามาใหม่และข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขานั้นยกเลิกการคว้าตัวโอนาน่าในที่สุดคือเบื้องต้นยังได้รายงานเสริมเพิ่มเติมอีกว่าหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้รูเบน อโมริมกุนซือของแมนยูตัดสินใจแจ้งบอร์ดบริหารให้ถอดรายชื่ออังเดรโอนาน่าออกจากทีมตัวจริงเกิดจากการที่โอนาน่าพยายามเรียกร้องข้อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเรื่องดังกล่าวเนี่ยสร้างความไม่พอใจให้กับรูเบน อโมริมเป็นอย่างมากเนื่องจากเขามองว่าฟอร์มการเล่นของโอนาน่ายังไม่นิ่งพอแต่กลับมาเรียกร้องผลประโยชน์ส่วนตัวเพิ่มเติมทำให้บรรยากาศในทีมนั้นตึงเครียดมากๆท้ายที่สุดแล้วอโมริมจึงเลือกที่จะแจ้งกับบอร์ดบริหารว่าพร้อมปล่อยโอนาน่าออกจากทีมสุดท้ายก็เลยทำให้อังเดรโอนาน่าได้ไปซบกับสโมสรแทรบซอนสปอร์สโมสรดังจากลีกตุรกีนั่นเองนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ